ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
ไข่ต้มสองฟอง
มีนี้ไข่ต้ม2 ฟองโอ้เขาผ่ามาให้ด้วย
ไข่
ครึ่งลูก
หนึ่งไข่อีกหนึ่ง
นี่ไข่อะไรครับ
ไข่เยิ้ม
ไข่เยิ้ม
รูปหัวใจ แล้วก็ไข่เยิ้มอีกหนึ่ง
รูปหัวใจ โอ้นี่คือไข่นะครับ
แล้วก็องุ่นอีกหนึ่งอัน
นี่คือไข่โอ้ไข่ดาวนะครับ นี่องุ่นเหรอครับ
องุ่น
อุ้ยองุ่นน่ากินจังเลย
องุ่นเขียว
โอ้โหทำเหมือนนะเนี่ย
<laughs>
อุ้ยดูก็พอใจ
มันตลกอ่ะ
นั่งกิน ดีกว่าครับอันนี้ชุดนี้เท่าไหร่นะครับ
400
400 บาทเพื่อนๆโอ้ของเยอะ
ของเยอะ มันจุก
กินกิน
แล้วแม่กิน
โอเค โอ้โหกินก่อนนะคะ อ้ำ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 โอ้ยอร่อยมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ